ปีนหลังนึงเนี่ย
หาเดี๋ยวจ้า สวัสดีครับ
จะใส่กูกับบริตุกวะ
เอามึงยางผ่านกล้อง
เออทีม
เบิ้ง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 
วันนี้จะพามาที่นะครับ
หางั้นไปหาคุณ
อุดนุ่ง
วันนี้แล้วก็
อุดนุ่งอยู่
เจอยุงกัดนะครับ
โอ้ยกันหาแมงบ้า
ยังแบบ
อุดนุ่งก่อนได้ปะ
ตีบน ตีบน
ตรงนี้ด้วย
ได้อะไรวะ
ได้สาม
อุ้ยมันไง
เราจะตั้งกล้องวันนี้นะ
มันหมด ไหนมัน
เราพยายามสีดังไฟ
เครื่องไหนให้กู
ควันซะเหลือเกินยุงหลาย
ลงมา
ต้องต้องดังไฟ
ลงหนังที่รูปไหน
โอ้ย เดี๋ยวถ่ายไปตีแล้วกับเพื่อนยังไงใครเลย
เอาไหนคือโป่
Action
อันนี้ที่ว่า อยากทำให้ได้ใช่ไหม
เนี่ยปะ
เบี้ยวอย่างนะ
ฝืน
ให้เราไปหาอาปืน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อี อี
ใจเย็นใจเย็นอย่าเป้าอย่าเป้า
ใจเย็นใจเย็น
เสือ
ไหนมีอันนึงโคตร
อย่าบอสมันสิบ
กูจะอยู่
ไหน
เออ อี พี
ไหน ไหนไหนซื้อได้สามบาทคุณ
นี่ไทยยังบ่มากล้อง
ไม่ใช่เป็นจังใส่
นี่ทำมาเนี่ยครับนี่
ผู้ใดเอาของอย่างมากเนี่ย
มีกำลังดังไฟนะครับ
กูบ่มีแนวใส่เบ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวของไปมาเลยเฮ้ย
เอ้าไอ้บอยมือเช้านี่ชุดที่ดันได้สามร้อยอะไร
บ่มีแนวใส่เบ็ด
เออถือถือหันขึ้นมาแมงเอ้ยมันยังพื้น นะครับวันนี้
เอาเบ็ดอยู่นั่นเงียบไปใช้เรา
แล้วก็เอาแต่นี้มานะครับ
เสียงอ่ะ
ฮะ
เอา
เขาครับเขา
<laughs> มันสิพอกันวะ
กล่องข้าวเหนียวค่ะพ่อ
แล้วก็นี่ครับ
พี่ก็ต้องเบ็ดลงหน่อย
ของผมเองครับอันนี้
วินวิน จอมปลวก
แล้วก็ นี่ครับ
อิหยัง
กล้อง
บ่จักบ่
เอาของ
อันนี้ครับ
ตามกู
แผ่นสไป
ไปเที่ยง
น้ำเย็น
นี่ครับ ซีอิ๊วดำ
อยู่ดำมาซัน
จะมึงเลย
นี่ครับ
อิหยัง
โชคดี
ทุกอย่าง
เกี่ยงนะ โอ้โหพอ
เอาน้ำไหล
จะไพ่แพ้นี่
น้ำไหลลง
และนี่ ผงชูรสครับ ข้าวเกรียบครับบอย
โอเค
อย่าง
โคตรเหนียวของกู
อันนี้ใครครับ
ใครเตะ
เห็นใครวะเนี่ย
ไอ้เตะไอ้เตะ
ใครครับ
เนี่ยด่าชื่อ
ไงก็ใครกูอยู่ครับ อันนี้
โอ้โหอะไรวะอยากรู้ดี
ด้วยด่า
เออรสดีได้ไหม
ดูดีพองบ่
รสดีเลย
อาโจก
มาเด้อโจ
ใส่แล้ว
ก
เรา
ยา
มาสิโจขึ้นมาปะ
รสดี
ครับ
กูไปเชียวจังนะ
ใส่บินครับตอนนี้ใส่บิน บอก ครับ
ขอขอถ่ายรัวๆนะ
บิดเงี้ยอย่างนี้บิดเงี้ยอย่าง
เอาลูกบ่ได้
เนื้อ
พญานาค
หยังวะ เขาเจ้าห้องว่าหยังวะ กิ้งกือครับ
นี่คือ
กิ้งกือสุกไข่
อย่างมอกยิงคือนี่
นายวินทำอะไรครับ
เฮียไข่แตก
โอ้ งูกินเบิดแล้ว
เอาลงแห้งหรือ
ไอ้ไหนเบิ้ง
สัว
ไหน
ตียุ่งขาตั้งกล้อง
เอ๊ะอย่าไป นางบุ้งนางบุ้ง
ใส่นั่งบุก
เห็นขาบนางบุ้ง
โอ้ครับ
ว่าเห็นตู่หาเบิ้งเพื่อเห็นตู่ กูหักมา
นี่นั่งบุ มึงนะ
โอ้ย
ยังไงมึงใส่บิดดาน
ถึงอยู่อ่ะ
เขาบ้านเขาบ่มีป่าดอกป่าบ่บ่อนเลย
เอามาคั่วป่า หักเอานี่เห็นอยู่ต้นไม้ใส่เป็นต้น มัน
นะครับ คุณเบียร์จะสอนทำอะไรครับ
อยู่ต้นต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ผู้ใดมันหาสิบบาทกับไข่
ต้นไม้
เอ้ยกับ
ง่ายๆเรียกตัวง่าย
อ้ายนี่เงินอ้ายนี่
วิธีง่ายเรียกว่าใส่ ง่ายดีกว่าอายุแห้งหลายเลย ดูครับ
ดูครับ ยุงกัด
ร่างกาย
เอากูบีบหักได้
เอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้น
เนี่ย
ได้ เอ้ยดูพี่
เอาเอาหักหักหัก
อาลงไปเสียง
ตัวเบี้ยกูขึ้นเองเนี่ยมา
เสียงเสียงเสียง โอ้
มาสิอัพ
ปิ้งไง ปิ้ง
มันดำมันดำมันมืด
ไอมีลำโพง
มันบ่เห็น
ยังแซงบอก
เออว่ากูเลือกลำโพงมา
อ่านี่ครับอาจารย์
เออทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ได้กันเลย
เออ
ได้แล้วครับ
นี่ว่างไก่ห้องเลย
ตอนนี้เขากับพามาเอาชีวิตรอด
ร้อน
ฮะ
เอารูด
เอาใน
เหี้ยเขา
มันเป็นยังนี่
แม่งรุดเลยเหี้ย เราขึ้นยังไงวะ
เอาคืนยังเอายังคืน
เอาอันนี้ขึ้น มันเอาขึ้นมันได้แค่นี้เดียว
ไม่ได้แค่นี้
อ้าว
ไอ้บอดเจ้าลงทายลงลงเฟซดิแล้วก็ถาม คอมเมนต์ถามอ่านนั่นถามว่า เห็ดหยังครับ
เอาเบี้ย นี่นี่เอาไอ้อันนี้ถ่ายถ่ายถ่ายรูปได้เลย
ถ้าเห็ดกินได้เขาจะมาเอา
เออ
มันคิดเฮ็ดเสียงเอา
พามาเอา
นี่ป่าพวกกินหรอกกูว่า
ชีวิตรอด
เรื่องเบ็ด
หาชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงถ้าอยู่กันจะได้จักชั่วโมงครับก็แบบ
บ่รู้แล้ว
อยู่จักชั่วโมง
บ่ฮู้เขาบอกอยู่ว่าเขาบ่ฮู้
ไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์
นี่ให้เลยของแท้หมดเต็มเครื่อง
สอบถามนะครับ อันนี้
อันนี้
อันนี้เฮ็ดหยังครับ
นี่
เฮ็ดเฮ็ดคนห่มบ่นี่เฮ็ดเบื่อ
กินน้ำแบบนี้เนาะ
เบื่อแล้วนี่ สร้าง
กินน้ำแบบนักกำเหมือนแก้ว
กินน้ำแบบ
ได้ป่าแล้วครับ ปลาเค็งน้อย พอได้กินอยู่ครับคุณนะ ไล่สดแล้วทั้งนี้
ครับสาว
โอเคครับเห็นปะเห็นปะ
Fish Doctor
ป่ามันดินครับโอ้โหป่าดินจากตลาด
ได้ปลา Fish Doctor แล้วครับ
บอกแมน ฟิชเข่ง
ปลา Fish Doctor
ฟิชเข่ง
ปลาหมอ
ฟิชเข่ง
โอ้พี่ของมึงติดยัง เอาไปเอาไป พี่น้องครับพี่น้องได้ปลาแล้ว
ไปใช้ครับไอ้นวิน
ตัดขวดครับพี่น้อง
โอ้ เฮ็ดแนวใส่ป่าครับ
โอ้ยเกือบเหยียบป่า ไปไกลๆน้องเบิ่งป่าโอ้ยหอนหลังเลย นะครับน่ากินโอ้ยใช่มันกินลึกเนาะหมอนี่ได้ โอ้ โอ้ยขอโทษด้วยล่ะเอ้ย น่ากินคอยไปตั้งสิละพี่น้องเอ้ย มีแต่บาป มีแต่กรรม ได้แล้วอืม เอาไป ไปติดต่อเฮา ต่อไป
เหยื่อหยังครับ
เหยื่อ อุจจาระดาวเฮ้ยอุจจาระดวงจันทร์ครับอันนี้คือภาษาไทยนะ บอ อุจจาระ
โอ้ยหมดก็จะแม่นหลาย ไปครับน้ำ ไอ้บอด ไอ้บอด แต่ไอ้บอด แต่ละคลิปใหญ่มันเกินจังนาที
ต่อ
กล่องมันจะเป็นสั้นๆนะครับมือแต่กล่องสั้น
อุจจาระ ชิคเก้น มูนนะครับ อ้อ เหยียบไหม นี่เป็นโปรไฟเนี่ย โปรไฟไปจ้ะ เอ๊ะโอ้ยพี่โปรไฟของพี่
โอ้ไม่เพีย
เอาไปพี่
ลงไปใส่แล้วครับ ปักแล้ว
นิดนิดนิด
ไม่ไปดิ ไม่ไป กำลังจบการคอนเสิร์ต
เอา
ถ่ายทอดสดเอ้าชิบหายแล้ว
เออเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว เขาต่อแล้วไม่ มันต้องกดตลอดว่าถ้าเพราะว่านี่นี่มันต้องใส่บูมันต้องใส่จังซี่
แค่กัด ถ่ายทอดสด เห็นเห็นเบียร์โดดปุ๊บมันเห็นหมดเลย
ถ้าเขาก็เห็นเลย
เอาคือจับหลายกล้องเนี่ย
คนดังเลย
ครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฉะนั้น YouTube นะครับทั้งนั้นน่ะ ตอนนี้ทายอยู่
ได้บ่ครับไอ้เกม อืมมาสร้างมาเถอะ ถ่ายคลิป ใช้เบ็ดหยังนี่ล่ะ
เดี๋ยวครับตอนนี้เขาก็
นัดมากับมานะมึง
ใช้ชีวิตอยู่นี่แหละครับ ฮะ
มืด
นั่นอี เขาก็ ใช้ชีวิตอยู่ตามนี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไม้ครับมีหยังอัปเดตให้กันเบิ่ง นี่ละ ไลฟ์สด
ไอ้สด
เข้ามาเบิ่งได้เอาลืมลืมลงทีหลัง
เอาย้อนย้อนย้อนแม่ย้อนย้อนย้อนหลัง
ก็ อยากให้ส่งให้หยังก็คอมเมนต์นะครับ
พี่นายโดดหน่อย ไม่เอา
เพราะว่า ทางนี้เขาก็เป็นอะไรล่ะ
ไม่ไม่ร้อนมันหนาว
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไม้ครับ
เห็นไหมใส่เสื้อแขนยาวเลยโคตร
ไป
บู เอาหอยมาได้ใส่เนี่ย
มันจะบอกมัน อ๋อก็พอพอดี
นี่ก็จีหอยนะครับ
บอดระวังระวังเขาเจ้าบ่ไปกดไลค์เจ้าได้เจ้าบ่โดดน้ำเขาเจ้าไป
ดำน้ำ
เอ้ย
พี่ไนท์
ปีนต้นไม้
ดำน้ำ
สวัสดีครับวันนี้จะไปหานกนะครับ วันนี้จะไปหานกนะครับ ถือนกนะครับท่านผู้ชมถือนกเลยครับ บึบเลยครับบึบเลยครับ ผมเป็นตัวเทพยิงนะครับ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผีเสื้อผีเสื้อ เห็นปะ ให้แต่กูโซ่หลาย วิ่งซอยมาคูณนะครับพี่น้อง ไปยัง เออ มีแก้มือ ล่วงครับพี่น้องบันได <laughs> เยี่ยมครับ เจอกันตอน ผ่านไปสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ข้ามเวลา
เก่งแท้
เออนายเห็นอยู่เขาดีกีตาร์โซ่น่ะ
ไปเขากะ ไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้อง
เออโคตรโหดเลย
เออ
ดังป๊ะ
เออ เบิ่งเล็บ เล็บแตก
แต่ละคนเริ่ม
บักเบี้ยวบักเบี้ยวเห็นอยู่บ่มันก็หัวเลย
ก็มาลูกเลยอ่ะ
เบิร์แหง
บ่เดี๋ยวมันสิเห็นนั่น
นางซิวครับพี่น้อง อันนี้ผ่านไป หนึ่งชั่วโมงครับ
กูดีว่าถึก
เหลือสองชั่วโมงบ่วะเออน่าจะแม่น
อกหัก
เขาก็ยังไลฟ์สด เงาเงา
เป็นไรหนาว
นั่งเล่นอยู่
หนาวเป็นไร
ชิบะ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 ครับตอนนี้ก็นอนรอนะครับทุกคนอู้ลมเย็นมากเลยนะครับทุกคน
โยกนี่ก็ได้ แนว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 
ตอนนี้แล้วก็
แนวแนว
เมย์ยังหยันงูอยู่ เดี๋ยวให้พาไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง พีแม่งบอกว่าไม่ว่าไม่มา
เอาเจ้ามือนี่เยอะเมื่อไหร่เราไม่พอจ๋า เพิ่นก็จะไล่ลงไป
ตอนแรกไม่ใช่ยูเหรอ
สเก็ตบอร์ดอ่ะ ไอ้บอลเป็นใหญ่เดี๋ยวเพิ่นคือริมทาง ฮะ
ยายงูไม่ได้นั่นที
เออน่ะ มันเกี่ยวที่น้ำใหม่
ขอทายอยู่ ครับพี่น้องมาใส่เบ็ด
ไอ้บอลเอาไปไป ไป เป็นไงล่ะไป ย่านยางเว้ยมันดีดใส่ตามันเลย เอาสีเด่นเนี่ย ใส่ใส่ลงไป ใส่แล้ว บอยบอลหนีมันมากินลูกเองไปหา
พี่ไปดิเอาไปดิ
อ่าลงเลย ลงนี่แหละ
โบโบไอ้ลงมาได้
โอ้ลงเลย
บ่กล้าลง
ขึ้นมาได้เลย
มันตก
กินให้มันให้มันเข้าหัวให้มันพูดก่อน
จุดจบสมจบ สมจบครับพี่น้อง
จะมาโฮซิล่า
อุ้ย จาง
รู้เบิดเลย
เจอครับพี่น้องเจอกัน
บ่ใช่บ่ว่าสิเติมน้ำมันให้เขา
ยิงจุกันต่อไป
เล่นเกม Free Fire บ่ เล่นเกม Free Fire บ่สัตว์ บ่เล่นดอก
เยอะ
บอสมึงถ่ายคลิปลงอันนั้นเนาะ เฮ็ดหยังวะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ให้คลิปลงใส่
ไอ้บอล ซ่อนอันนี้เอาไปล้างแล้ว ซ่อนกัน
เต้นเพลงสาว
ชาวบางโพ
เต้นเพลงบางโพครับ ห้าล้านคนนะครับ
อืมห้าล้านหนึ่งที่ แหมพอตอนพอตอนบอกว่าสิโดดน้ำมานะไอสัตว์
มาครับพี่น้อง
กินเบิร์ดไอ้บอลสิโดดน้ำไปเบิ่ง
อ่ะไอ้ก้า
เบิร์ดครับพี่น้อง
ว่าการเฮ็ดหยัง
เบิร์ดครับ
กินข้าว
นี่ครับเขาใส่ชีวิตต่อไปครับ
เครู้เรื่อง
มาจิบเชี่ยไม่ที่ของ
Five hours later.
นี่ประมาณแห
มันแม่นที่บ่เปลี่ยนเนาะ
เฮ้ย
เพิ่งตื่น
น้ำ
เฮ้ยวินจำได้อยู่อ่ะยุงเลี้ยงบ้านแหกลับด้านบ่ได้เมียน้ำเข้าเจ้า
เอาเอามือไหม นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไปไหนมา
ตัวนี้ มึงจับจับเหล็กข้างใส่มาจับเหล็กมาข้างใส่
เอาในอันนี้ใส่ได้
ถึงยัง
ในอันนี้ใส่
ดื้อยัง
โอ้กูได้แล้วเมื่อกี้นี่
ไม่ยัง
บ่เสีย
เอาเลย
ดาดเด้
บอกมันเกาะ อ้ายเหี้ยเสพดีเลย
แสบเด้
อะไรมาเรื่อยๆอะไรมา
เอาน้ำเอาน้ำมาใส่
แพ้เลยก่อน
เออ
เห็นหนังเออแมว
อะไรมา
แผลเก่า
เอาอย่าจับข้างใส่นะ
ข่อยก็เห็นอยู่แล้วได้ล่ะน่ะ
เออเอาไป เอาไป
บ่ได้เฮ็ดจังซี่เออประกบไปเอา
บ่แม่นเนื้อเด้
เอานางลงตี
เออ
เอาในน้ำน้องได้ออก
แล้วอีก
เออก็นั่นละ
เอาอีก
เมื่อกี้นี่เด็
เอาพอ
ขากูถือกันนะ
มุนเลย
มันไปกระเจียงแล้วแหละเพื่อน
มาแตกกูมาเนี่ยกูแตกกูมา
ไม่เปลี่ยนมัน นะครับ
นี่มองหอยยังหลาย
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวขออ่าน
แต่อยู่เนาะ
ก่อนสอบตัวนี้ก่อน
วินมันบอลอยู่นะวินมันบอลอยู่นะวิน มันบอลอยู่นะ
น่ะมันบ่อนน่ะ บ่แตก
เฮ้ย นี่เลยเยอะเลย นี่เหยียบขี่เขาเลยมันประมาณเลย
ลงน้ำดินก่อน
บ่แตก วันแหงก็บ่แตก
บ่ได้เมียครับ
แหง
ว่าแหบ่แตก
บ่แม่นบางแหกะกลับด้าน
อันนั้นมันว่าแหตะปีน ใครว่าวันแหตะปีนเหรอวิน
ไอ้บอด ไอ้บอดอยู่โรงเรียน
คุยได้ป่ะ
ได้ยัง
เฮ้ยอ่ะให้กูเดี๋ยว
อุ้ย
ได้ขี้ตมมา
โอ้บ่ได้หยัง
ไปดิลงมาสอด
จะดินมึงก่อนอากาศบ่
แปลหอยมัน
บ้าคือเหตุจังสีคือเหตุแบบนี้ก็ทำจังได้
Come on, come on.
วันใดซะ
ซามาซัน
วันไหนทิศ
บอลเลี้ยงบอลอยู่ปะ
ขี่น้องน้ำ
ตัวนี้คือม่วง
เอาสิไปว่านคุณเดีย
บ้านใส
หวานหนีมอง่นี้
นี อันนี้เคยห่วงหาม
แน่ใจ
เออ
ไอ้เหี้ยมีแต่หนาใช่ปะ
บ่มี
นี่ <laughs> ยังก็ลองไปงมตี
โอ้ยกันกว่า
เดี๋ยวกูไปสิลง
เอาครับเจนเวีย ทีทวัน
เบี้ย
นะครับได้หวานแล้วนะครับ
ว่าจับไว้ว่าที่แตก
เออทีนี้บังกล้องดิมาควง โอ้
เฮ้ยแตกแตก
ว่าแตก
สวยงามครับพี่น้อง
ว่าแตก
แค่นี้ก็พอใจแล้ว
ไม่ได้ป่า
อ่าเบิ้ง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 
เลิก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 
คำว่าหมาน
เลิกกูเก่าครับ
จังไรก็คือหมาน นี่อย่างของกูนี่
ดีลงมา
สิได้ป่าบ่เนาะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ กูตื่นตัวเหี้ยวะ
อาจจะเป็นตัวเหี้ยให้มึงบอก
เออที่ใดว่าตัวเงินตัวทอง
ถือบ่วะ อืมบ่ถือ
อืม
โอ้โห โอ้โห
เบิ่งเอาดิ เดี๋ยว
มันมีอยู่ที่ป่าอยู่มั้ง
มันจะบ่มี
โอ้ไอ้มึงคุณนะ โอ้โหเสียเวลาเลยนี่ ออกเลยห้อง
มาเดี๋ยวคุณ ได้แต่หยังก็บ่จับ
รายงานอยู่ดอกอันนี้ เอาไหมไหมเอามานี่ละ
ว่าไม่ว่าไปทางบนนี่เบี้ย
สิได้ป่ายินหรือเปล่า สบายสาม
ไว้แห่งครับพี่น้อง
เต็มตา
ได้ไหม
รอนี่
ยังไงยังไงยังไง มาบ้าน
ทิ้งไปลงไรป่ามาไหมคุณ ไปลงไรป่าดิ
อะไรแล้ว
มันสิมีให้อยู่ติบ่
ใหญ่ใหญ่เป็นบ้านบ่อยไปวะ นี่ต้องขึ้นมึงนี่เบี้ยน่ะขึ้นไปดินมึง
มึงไปไล่ป่าออกจากขอบมาที่มันไปอยู่ทางฝุ่นนี่
หาได้บ่
เอาเลย
ไปเบิ่งลาลามันตัว
ไอ้สัส
นิ้วก้อย
ทรงทรงอย่างคือ
เรียบไปก็แหหรอก
เอานี่
ไปเบิ่งหม้องนั้นบ่วินที่เราหาคลิปแรก
มองไหน
หม้องที่อยู่สะพานนี่ที่ทอย
บ่ต้องห่วงบอลรีบไปกับแหหรอก
ไปเบิ่งวะ
เอ๊ะ ไปที่แอบมึง
มองนั่นเอาเอาเบิดแล้วมันบ่
มาละ
ไม่ได้จะคุยกันได้เลย
มา ฟานต่อ
เออว่าเพื่อนมาใหม่เนาะ
เฮ้ยขึ้นไปดิ
ฝนตก
เฮ้ยขึ้นไปบ้านหน่อย
มือใด
เดี๋ยวแตะ
มือใด มืออื่นบ่ มืออื่นคลิปอีกอีกคลิปหนึง
โอ้โหเฮ้ยลมลม ลมลมลม
เฮ็ดกินใส่ละซะได้
มันได้กันจังว่ากัน
เออถ้าได้ไหมสิเฮ็ดกินใส่ บ้างั้นเขาได้
นาวิท
เออได้อยู่ มองไหนมองไหน
ฟ้าลงเรื่องบ่อยนะกูว่าได้เนาะ
บ้าบ่ได้เสื้อเขานี่
นี่ฟ้านมันขอบอยู่ป่าไง
นะครับตอนนี้ก็ครบ ชั่วโมง ห้าป่ะ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงแล้วครับเฮาก็ ขอลาด้วยครับ ประมาณครับมื้อนี้ ประมาณแล้วก็
เอาเงินไหมครับ
แล้วก็เมื่อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
นี่เบิ่ง